เออคำถามถัดไปค่ะบอกเคยอ่านและฟังว่าจิตเดิมแท้นั้นประภัสสรแต่ที่มัวหมองไปเพราะกิเลสที่จรเข้ามา เราก็มาปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตประภัสสรทำตามเดิมคำถามคือถ้าจิตเดิมแท้ประภัสสรอยู่แล้วกิเลสจะเข้าไปเกาะได้อย่างไรเพราะบริสุทธิ์อยู่แล้ว ประภัสสรไม่ได้แปลว่าบริสุทธิ์นะคะประภัสสรแปลว่า มันผ่องใส มันไม่มีอะไรมาทำให้มัวเพราะฉะนั้นอย่างอภัสรพรหมซึ่ง พวกนี้เนี่ยเออ ตัวเขาจะเรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยอะค่ะแต่เขายังมีกิเลสอยู่เพราะฉะนั้นเขายังเป็นพรหมซึ่งยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะยังติดอยู่ในกามภพ เอ่อ การที่เราบอกว่าจิตเดิมแท้ประภัสสรเนี่ยมันมันเพียงแค่ว่า เขาทำสมาธิเขาใจเขาอยู่ใน ฌาน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่องแสงออกมาได้เพราะกิเลสที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มาประทับทรงเขาให้เขาเกิดความ โลภหรือความโกรธที่มันจะไปทำให้ใจมันมัวได้นะคะเออ แต่ว่ามันยังไม่บริสุทธิ์ค่ะที่เรามาปฏิบัติเนี่ยไม่ให้ไม่ได้ให้จิตประภัสสรตามเดิมให้จิตบริสุทธิ์ให้มีอาสวัคยญาณทำให้ตัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งไอ้ตัวที่เบาบางที่เรียกว่าสัญโยชน์เนี่ยซึ่งมันเหมือนอย่างกับใยมันใยบัวเลยค่ะว่าขนาดเราเอา ก้านบัวมาเนี่ยแล้วก็หักขาดให้คนสองคนแยกกันไปเนี่ยแต่ระหว่างทางเนี่ยใยบัวยังมีอยู่เป็นทิวแถวซึ่งเขาเรียกว่าสัญโยชน์สิบตัวที่มันมีอยู่แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะคะเพราะฉะนั้น คำถามถัดไปที่บอกว่าถ้าหากเรามาปฏิบัติเพื่อให้จิตประภัสสรตามเดิมเดี๋ยวกิเลสก็มาเกาะให้มัวหมองได้อีกวนไปวนมาไม่สิ้นสุดก็ใช่สิคะเราไม่ได้ปฏิบัติให้จิตประภัสสรเราไม่ได้อยู่ในฌานเราต้องอยู่ใน ภาวะปกติที่ มีสติสัมปชัญญะปัญญาแล้วก็สามารถที่จะรู้เท่าทันกิเลสได้เพราะอย่างที่พระอนิรุทธตามพระจิตของพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านจะปรินิพพานเนี่ยค่ะท่านเข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่แล้วก็ไปอรูปฌาน หนึ่งสองสามสี่เป็นแปดแล้วท่านก็ทวนกลับแล้วท่านก็ทวนลงมาจนกระทั่งถึงฌานหนึ่งแล้วท่านก็ขึ้นฌานหนึ่งสองสามสี่อีกแต่แทนที่นั่นท่านหายไประหว่าง ไม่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 เป็น โลกียฌานกับอรูปฌาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีคำอธิบายเพราะฉะนั้นพระอนิรุทธก็เลยไม่บอกว่าท่านไปไหนก็ไม่รู้ถึงบอกว่าท่านท่านอยู่ระหว่าง รูปฌานกับอรูปฌานซึ่งซึ่งมันเป็นจิตปกติอะค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปไหนเพราะไม่มีคำอธิบายเหมือนอย่างกับที่ท่านอาจารย์ชาบอกว่านิพพานเนี่ย เออจะว่าหยุดอยู่กับที่คนก็ไม่เข้าใจ จะว่าเดินไปข้างหน้าก็ไม่ใช่ถอยหลังก็ไม่ใช่ ปีนขึ้นกำแพงไปอย่างจิ้งจกก็ไม่ใช่แต่ถ้าเผื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร นะคะมันเป็นสภาวะที่ถ้าเรายังไม่เคยไปเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงมันไม่มีคำอธิบายเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นปรมัตถ์มันเหนือจากภาษาซึ่งเป็นสมมุติบัญญัติตรงนี้ค่ะ เราถึงได้บอกว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเนี่ยท่านเพียงแต่พาเราให้ไปถึงประตูทางเข้าและท่านก็บอกเนี่ยประตูเปิดเข้าไปแล้วเราต้องเดินเข้าไปเองเราต้องปฏิบัติเข้าไปเองแต่เราเอาหลักที่ท่านสอนเอาไว้เนี่ยมาพินิจพิเคราะห์ว่าเอ๊ะถ้าไปแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนต่อเราควรจะเลี้ยวตรงไหนแยกตรงไหนหรืออะไรไปนะคะตรงนี้มันมันเกินภาษาที่จะพูดจะอธิบายได้มันถึงได้ปฏิบัติแล้วก็มีหลงผิดปฏิบัติแล้วก็มีหลงถูกก็มีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูใจของเราเพราะถ้าเผื่อเราไปถูกทางจริงๆเนี่ยใจอันนี้มันจะสงบแล้วมันก็จะมี ปีติ แล้วก็สุขแล้วก็เป็นอุเบกขา ซึ่งซึ่งคนที่ปฏิบัติเนี่ยก็จะรู้ด้วยตัวเองและจะไปบอกคนอื่นก็ไม่ได้แต่เขาก็ต้องปฏิบัติและถ้าเผื่อเขาถามเราเนี่ยเราก็จะบอกได้แต่ว่าเออใช่ไปต่อไปเถอะไม่ใช่แล้วนะคะเขาก็จะต้องหาทางเองเพราะว่ามันไม่มีภาษา สมมุติอะไรที่เราจะอธิบายแล้วให้เขาเข้าใจได้ มันต้องปฏิบัติท่านถึงได้บอก การปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ท่องจำไม่ใช่อ่านอันนั้นเป็นเออ เป็นเออฟังฟังเฉยๆแล้วก็มาคิดตรึกตรองแต่ว่ามันจะต้องปฏิบัติจนกระทั่งมันเกิดเป็นปัญญารู้รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมานะคะ